เผยสาเหตุนักแสดงสาวเลื่อนงานแต่งแบบไม่มีกำหนด หลังรีเทิร์นรักกันอีกครั้งของนักแสดงรุ่นใหญ่ จุ๊บแจงวิมลพันธ์วัย 54 ปี กับผู้กำกับ บอม อัศจรรย์ ก็ตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน โดยเมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา ทั้งคู่เพิ่งรับประทานน้ำสังจากสมเด็จพระสังฆราช ณ วัดราชบพิธสถิตมหาสีมารา ราชวรวิหาร เพื่อเป็นสิริมงคลต่อชีวิตคู่ แต่ล่าสุดจุ๊บแจงออกมาให้สัมภาษณ์ว่า เรื่องงานแต่งคงต้องถูกเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนด จากตอนแรกมีแผนช่วงปลายปีนี้ แต่เพราะตารางงานที่แสนยุ่งก็เลยเลื่อนออกไปก่อน แต่ตอนนี้ก็ซื้อบ้านเป็นเรือนหอย้ายเข้าอยู่ด้วยกันแล้ว